ทุกคน ถ้าเห็นจริงๆ งั้นมันแดดร่มเนาะ ก็จะมีงัวนะทุกคน สองฝั่งข้างทางเนาะ กินหญ้า <laughs> งัวที่เขาเอาลงมาจากบนเขา งัวเยี่ยว ปีปี วัด มีลูกงัวค่ะทุกคน ลูกงัวทานหญ้า <laughs> ลูกงัวทานหญ้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเนาะ ก็จะเป็นชาวไร่ชาวสวนนะคะ แล้วก็
Gstaad ici.
Gstaad.
Voilà, Gstaad.
Là, c'est chemin pour monter au Sanetsch.
ก็จะเป็นชนบทนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มงัวนะคะทุกคน ฟาร์มงัว ติดภูเขา วันนี้บรรยากาศก็จะดีมากเนาะ สำหรับเดือน Oktober ก็จะเป็นวันอาทิตย์นี้เขาก็จะปิดแล้วนะคะทุกคน ปิดสำหรับคนขึ้นไปบนเขาเนาะ ถ้าเราเดินเราก็จะเดิน ถ้าอากาศดีก็จะเดินแบบที่เราเดินได้เนาะ เพราะว่าใบไม้กำลังเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะ ติดภูเขา สวยงามมากนะคะทุกคน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากที่มาเที่ยว ทุกคนเห็นสีสันของใบไม้เหลืองไหมคะ สวยงามจริงๆนะคะทุกคน พี่ณีก็พูดเสียงไม่ค่อยจะออกเนาะ เพราะเราลงมาจากภูเขาแล้วก็แวะเก็บบรรยากาศข้างล่างมาฝากนะคะ โอ้ย ก็จะมีวิดีโอเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคน พี่ณีก็ต้องได้ลบทิ้งเยอะแยะเลยเนาะ เสียดาย ก็เห็นอะไรก็อยากจะถ่ายเอามาฝากนะคะทุกคน ก็จะมีเลี้ยงงัวเนาะ อันนี้ก็บนภูเขาเขาก็ไล่งัวลงกันมากแล้วนะคะทุกคน แต่อยู่ข้างล่างนี้งัวก็ยังอยู่นะคะ แต่บนภูเขาสูงๆที่มีฟาร์มงัวที่เลี้ยงงัวนมนะ ที่เอาไว้ทำชีสนะคะทุกคน เขาก็เอางัว ไล่งัวลงมาข้างล่างกันหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะไปตัดต่อถนนเล็กไปเมืองบุญนะคะทุกคน ฤดูนี้พี่ณีจะชอบมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าฤดูนี้นะคะ พี่ณีจะชอบมากๆตรงที่ว่าใบไม้เปลี่ยนสีนะ ผสมสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียว แล้วก็จะมีสีส้มนะคะทุกคน ก็จะสวย แล้วผสมถ้ามีแสงแดดเนาะ มันก็จะดูดีนะคะ ดูสวย ดูธรรมชาติ ดูงามมากๆเลยนะคะทุกคน วาเล่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะที่สวยงาม พี่ณีก็จะชอบมามากนะ หน้าหนาวหน้าร้อนเนาะ ก็จะมาเมืองวาเล่นะคะทุกคน กับบรรยากาศตามทาง ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ดีมากนะคะทุกคน ที่ว่าเรายังได้อากาศแบบนี้นะคะ วันอาทิตย์นี้กระเช้าบนเขาก็จะปิดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีกระเช้าขึ้น นอกเราก็สถานที่ที่จะมีอีกทีนึงนะคะ ก็ตรงที่ว่าเขาไปเล่นสกีก็จะเปิดเดือนธันวาคมนะคะ เอาละค่ะ ทุกคน พี่ณีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่า คนขับรถของพี่ณีจะฟังเพลงแล้วนะคะทุกคน <laughs> พี่ณีก็จะให้เขาฟังเพลง พี่ณีก็จะพักสายตาสักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเหมือนก็เหนื่อยมากนะคะทุกคนวันนี้ เพราะว่าเหมือนจะเป็นลมนะ เพราะว่าขึ้นสูงนะ แล้วพี่ณีก็ปวดต้นคอมากๆเลยเนาะ ก็ยังไม่รู้อาการเนาะว่าความดันนะคะ ความดันเป็นความดันต่ำ สวัสดีค่ะทุกๆคน